เอ่อด้วยวันนี้เจตนาที่ท่านถามว่า ข้าพเจ้าจะเอาจริงไหม ต้องย้ายมาสุราษฎร์ไหม อันนี้ผมก็ตกใจนะต้องย้ายมาสุราษฎร์ด้วยเพราะว่า ถ้าถามว่าผมอยู่สุราษฎร์กี่ปี ผมอยู่ตอนเด็กๆก็ตอนอายุสิบสามก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพก็ปรากฏว่าอยู่กรุงเทพห้าสิบปีแล้ว แล้วก็ ก็คุ้นเคยกับทะเลบ้านเรานะครับอันนี้ผมเป็นลูกทะเล ถามว่าผมก็เคยเลือกน้ำเค็ม ถึงไหนถึงกัน นะครับถ้าต้องทำผมต้องทำให้สำเร็จ ทีนี้โรงงานเนี่ยมันมันจะใช้เวลา มันไม่ใช่สไตล์ผม ก็ก็ฝากผู้บริหารด้วย แต่ว่าผม มีความคติว่าถ้ารับทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จ แล้วก็ได้เรียนรู้มาว่าการทำบุญขอริกีจากพระองค์อัลเลาะห์เท่านั้นที่จะทำให้การงานสำเร็จนะครับ เอ่อวันนี้โต๊ะอิหมัมก็ได้มาแล้ว เอ่อถ้าโต๊ะอิหมัม ขอยกยกมือโต๊ะอิหมัมหน่อยได้ไหมครับ ก็เดี๋ยวขอ ยกมือลงก่อนนะครับ สิ่งหนึ่งที่เมื่อท่านลงชื่อนะครับท่านลงชื่อ ที่จะเลือกตั้ง ในวันหน้า ด้วยอามานะ จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออะไรก็ตามผมต้องเตรียมตัวนะครับเพราะว่าเวลาอีกสองปีเนี่ยผมยังมีภารกิจอยู่เยอะ ก็ขอลิกีจากพระองค์อัลลอฮฺทรงตอบแทนให้ข้าพเจ้า ได้ทำการงานนั้นให้เรียบร้อยเพื่อจะได้มาเป็นมีเพื่อนเป็นโต๊ะอิหมัม มีเพื่อนเป็นผู้รู้เรื่องศาสนา มีเพื่อน ที่จะบั้นปลายชีวิต จะได้เดินทางไปสู่สังคมมุสลิมที่สมบูรณ์ ขออามานะนั้น พระองค์อัลเลาะห์ทรงตอบแทนและก็ให้แนวทาง ตามแนวทางของท่านนบี มูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าท่านยินดี ขอให้ท่านยกมืออีกครั้งครับ โต๊ะอิหมัมครับโต๊ะอิหมัมครับ ก็ วันนี้นะในวันหน้าจะเป็นอะไรก็ตาม เป็นเรื่องของพระองค์อัลเลาะห์นะครับก็ขอขอบคุณ ในไมตรีจิตขอขอบคุณที่มาร่วมงานวางศิลารากฐานในวันนี้ ก็ขอให้อัลเลาะห์ทรงให้กิจการรุ่งเรืองแล้วก็หวังว่ากำไรหรือรายได้จะได้ตอบแทนคืนสู่มูลนิธิอามานะเพื่อให้แก่ครูศาสนา เป็นสถาบันผู้อยู่กับสังคม ชาวสุราษฎร์ธานีต่อไป วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
บรรดาอิหม่ามนะที่มีเกียรตินะทุกท่านนะครับ นะในฐานะผม นะเป็นอิหม่ามในตนแทนของบ้านสงขลา ก็ต้องขอขอบคุณท่านฮะยี บ้านสงขลาบ้านตกเจ้านะฮะสามหน่วย ก็ต้องขอขอบคุณฮะยีอาบีบุลลอฮ์ นะที่ท่าน นะสละเวลาของท่าน เพื่อจะมาพัฒนานะพี่น้องมุสลิมนะชาวสุราษฎร์ธานี เพื่อให้มีคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้นในอีกระดับหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ฟังท่านนะได้นะผู้ชี้แจงบนเวทีนะเมื่อเช้า ก็ซึ่ง ในฐานะผมเนี่ยไม่ใช่ ชาวสุราษฎร์ธานีโดยกำเนิด แต่ผมเป็นชาวสุราษฎร์ธานีโดยการเป็นลูกเขย ก็ไม่ต่างอะไรจากสุราษฎร์ธานีโดยกำเนิดเช่นกัน ถ้าท่านพร้อมที่จะพัฒนาชาวสุราษฎร์ธานีของเราให้มีอนาคตที่ดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศาสนา ซึ่งณตอนนี้ณเวลานี้ เราก็เห็นแล้ว ที่ท่านกำลังทำกำลังทำปฏิบัติอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัลกุรอาน นะโรงเรียนฟารูอีอินชาอัลลอฮ์ในอนาคตจะมีการขยาย นะนี่คือมุมมองของท่าน และอีกอย่างหนึ่งท่านบอกว่า นะเป้าหมายจุดประสงค์ ข้อหนึ่งในบรรดาหลายๆข้อนั่นก็คือ นะบริษัทพุมเรียงเฟสฟู้ดเนี่ย นะเพื่อจะมาการต่อยอดในกิจการต่างๆของพี่น้องมุสลิมสุราษฎร์ธานี ซึ่งมาเป็นไงมาเป็นงานที่อามานะที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆใครจะมาคิดได้แล้วก็ทำเลยไม่ใช่ แต่จุดนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะตาซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกู แต่ข้อนี้เนี่ยมาเป็นกระไรอยู่มาเป็นของแสลงกับพี่น้องเรา วะตาซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอาสู่เจ้าจงจับเชือกของอัลลอฮ์โดยเป็นญะมีอันเป็นญะมาอะห์เป็นกลุ่ม วะลาตะฟัรรกูและสู่เจ้าจงอย่าแตกแยก ยังเป็นของแสลงอยู่แต่ณวันนี้ผมว่าของแสลงนี้เราทิ้งได้แล้ว เราทิ้งลงแม่น้ำทิ้งลงทะเลได้แล้วเพราะเป็นพระบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟะอะลัยกุมบิลญะมาอะห์ ฟะอะลัยกุมบิลญะมาอะห์ฟะมันซัซซาซัซซาฟินนาร์สู่เจ้าจงอยู่ในกลุ่มก้อนนะฉะนั้นเราพี่น้องครับอินชาอัลลอฮ์ในอนาคตอันใกล้ข้างหน้าเนี่ยเราจะร่วมมือร่วมใจพัฒนาพี่น้องของเราให้เราทุกคนที่อยู่ตรงนี้เป็นหนึ่งเสียงเสียงหนึ่งที่จะพยายามผลักดันให้มันดีขึ้นในอนาคตอินชาอัลลอฮ์ฝากเพียงเท่านี้นะครับบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ก็ มีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีเกียรติมาร่วม พิธีวางศิลาฤกษ์ในวันนี้นะครับแล้วก็ฟังจาก ท่าน ฮะบิบุลลอฮ์นะครับในเรื่องเกี่ยวกับวิธีการคิดวิธีที่จะพัฒนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรา คือฟังแล้วก็คือมีแรงผลักดันนะครับว่ามีความหวังว่าวันหนึ่งในข้างหน้านะครับในวันข้างหน้าสุราษฎร์ธานีของเรา อาจจะเป็น กลุ่มก้อนเดียวกันอาจจะเป็น เรียกว่ามุสลิมเป็นพี่น้องกันคำคำนี้นะครับมันยังใช้ได้อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าณตอนนี้วันนี้พวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าสุราษฎร์ธานีเป็นยังไง คำว่ามุสลิมเป็นพี่น้องกันนั้นยังมันยังไม่ใช้ไม่ได้นะครับยังใช้ไม่ได้ฉะนั้นอยากจะมีวันนั้นวันข้างหน้าอยากจะให้อยากจะขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ให้พวกเราท่านทั้งหลายนะครับ มี การอะไรอะไรสามัคคีรวมพลังกันเพื่อทำให้ สุราษฎร์ธานีของเรา มั่นคงสู้กับจังหวัดอื่นเขาได้นะครับแล้วก็ในฐานะที่ผมก็หนึ่งคนที่เป็นอิหมัมแล้วก็เป็นครูสอนศาสนานะครับก็ฟังจากเมื่อกี้แล้วก็หวังมีความหวังครูทุกคนมีความหวังหมดนะครับหวังว่าวันข้างหน้าจะต้องมีแบบนี้นะครับก็วะบิลลาฮิตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผมก็มีความยินดีมีความภูมิใจที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมในฐานะอิหมัม ในฐานะอดีตรองประธานกรรมการจังหวัดในชุดก่อน ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ วันนี้ ท่านได้ทำกิจการอันใหญ่โตซึ่งนั่นหมายถึง อัลลอฮ์ยะบะสุตุริสกอลิมันยะชาอุวะยะกดิรอัลลอฮ์ได้ทรง ได้ทรงยื่นริสกีแก่ผู้ที่อัลลอฮ์ประสงค์และทรงยับยั้งริสกีแก่ผู้ที่อัลลอฮ์ประสงค์ฉะนั้นนั่นเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้คนหนึ่งคนใดนั้นได้มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้านั่นก็คือการให้ริสกีในโลกนี้และก็เขาได้ใช้จ่ายริสกีอันนั้นไปเพื่อนะสังคมอิสลามเพื่อสังคมส่วนใหญ่เพื่อออกซะกาตเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือที่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักที่สุดฉะนั้นรู้ข่าวว่าวันนี้และงวดหน้าท่านเป็นแคนดิเดตในเรื่องของการที่จะได้เป็นผู้นำจังหวัดเป็น ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดของพวกเราทั้งหลาย ผมยินดีนะครับนะครับ ถึงแม้ว่าท่านบอกว่าท่านความรู้เรื่องศาสนาไม่ค่อยมีไอ้นั่นไม่ใช่ปัญหาคนรอบข้างของท่านนะครับมีบาบอมีโต๊ะทัวอะไรต่างๆเราถามได้ในเรื่องของศาสนา ไปเคียงข้างท่านในทุกๆระยะทุกๆเวลาได้นะครับเรียนรู้กันตลอดชีวิตในเรื่องของศาสนาอุตลบุลอิลมามินัลบะฮดีอิลัลละฮดีเรียนรู้ตั้งแต่ในเปลจนกระทั่งหลุมฝังศพนะครับดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าอัลลอฮฺเลือกใครให้เป็นผู้นำเลือกใครที่จะให้ไม่ช่วยเหลือสังคมของศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาแล้ว ไม่มีใครที่จะยับยั้งได้ นะอัลลอฮุมะลามาญะลิมาอัตัยตะวะลามุอ์ติยลิมามานะตะ แน่นอนถ้าอัลลอฮ์ให้แล้วไม่มีใครยับยั้งได้ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้แล้วเนี่ยใครจะให้ก็ไม่ได้นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่พวกเราเนี่ย ดังนั้นขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้ร่วมมือร่วมใจกันเพื่อจะเลือกคนที่คนดีคนมีศาสนาคนที่มีทรัพย์สมบัติและก็จะใช้จ่ายทรัพย์สมบัติเพื่อที่จะกู้หนุนพวกเรากู้หนุนในเรื่องของศาสนาและช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั่นคือคนที่ดีที่สุดครับ แต่ผมระแวงใจคือผมหนักใจอย่างหนึ่งว่านะในสังคมของเราในจังหวัดของเราเนี่ย ต่อไปเนี่ยอาจจะมีการเลือกตั้งมีสอง สองพรรคสองพวกผมไม่ไม่อยากที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นเลยนะครับผมอยากให้เป็นจังหวัดเดียวนะเหมือนกับที่ท่านรุ่นนี้บอกว่าเราจะอยู่แต่ทำได้จำเนี่ยจงรวมตัวกันรวมตัวกันยึดสายเชือกอัลลอฮ์เส้นเดียวกัน มีความร่วมมือร่วมใจกัน ประชุมกันเนี่ยจะต้องมีความเป็นกลมเกลียวกัน สมาชิกว่าอย่างไรกรรมการจังหวัดว่าอย่างไรอีกประธานต้องรับรู้แล้วก็จะต้องนะอาจจะต้อง ลงความเห็นส่วนมากอย่างไรก็เอาอย่างนั้นนะครับไม่ได้เห็นส่วนตัว ถ้าหากว่าการประชุมของเราหรือการลงมติของเราในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่จะให้เกิดประโยชน์กับสังคมอิสลามแล้วเนี่ยมันลงเอยกันด้วยดีไม่มีการขัดแย้งกันสังคมอิสลามของเราจะมีความเจริญก้าวหน้า ความเจริญตรงนี้ก็จะตกไปสู่กำโปไปสู่มัสยิดต่างๆไปสู่ลูกหลานของเราที่จะเรียนรู้เรื่องศาสนาต่อไปนะครับถ้าหากว่าท่านตั้งใจตรงนี้จริงๆอินชาอัลลอฮ์ผมสนับสนุนอย่างแท้จริงนะครับสำหรับทุกท่านให้มาช่วยเหลืองานของเราตรงนี้แต่ท่านจะต้องมั่นใจจริงๆว่าลงมาช่วยเหลือจริงๆแล้วอัลลอฮฺจะให้ทั้งความรู้เรื่องศาสนาให้ริสกีเกิดขึ้นให้ความสุขความสบายเหมือนที่อัลลอฮ์ให้เราขอดุอาว่าร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอะซาบันนารพวกเราขอประทานความสุขความสบายความดีงามให้กับโลกให้กับเราเนี่ยในโลกดุนยาและในโลกอาคิเราะห์หรือว่าอัลลอฮุมะรซุกนาฏอยยิบะวะซามินาศอลิฮายาอัรฮัมรอฮิมีนพวกเราโปรดประทานริสกีที่ดีให้กับเราในโลกดุนยานี้และขอให้เรานั้นได้ประกอบอิบาดะห์เพื่อเพียงเสบียงสู่โลกอาคิเราะห์ด้วยทั้งสองอย่างนี้ต้องควบคู่กันไปนะครับฉะนั้นขอให้ พวกเราทั้งหลายได้มั่นใจและถ้าหากว่า ปีหน้าเนี่ยงวดหน้าเนี่ยเลือกท่านนะฮะ ฮะบีบุลลอฮ์และอินชาอัลลอฮ์นะครับท่านจะความ อัลลอฮ์จะช่วยทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดุอาให้มากๆผมคนหนึ่งนะช่วยเหลืออินชาอัลลอฮ์ขอขอบคุณทุกท่านครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่เคยเป็นรองประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้มายืนยันนะครับต่อหน้า แคนดิเดตนะครับท่านดร.ธงชัย ปิติเศรษฐนะครับ